สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผม ผมบอมโคเทครับผมพี่ๆครับถ้าอยากเห็นผมมาผูกเปอยู่ ในป่านี่ บ้านศาลานี่ครับ กดติดตามไปครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม พอดีผมมา ส่งปลาครับผมก็เลยเห็น ป่านี่ก็ ลึกลับดีครับเป็นแต่หนาค้นหาดี ไปเดินชมตัวครับผมข้างหน้า ไปครับดูพี่ อันนี้ไม่ได้เตรียมพร้อมในการเดินป่ามานะครับผม มาส่งป่าผมก็เลยแวะเข้ามาเบิ่ง เชิญชมครับ ขออนุญาตเจ้าของพื้นที่เพิ่นครับนี่ อันนี้อยู่หม่อง ชายป่าครับ ดู กึ่งกลางบ้านป่าโพบ้านนี้เนาะบ้านป่าโพบ้านศาลาครับ ดูเถาวัลย์เห็นบ่ น่าค้นหาดีแท้ น่ามาผูกเปครับเพิ่งพี่แต่ละต้น นี่จะ เขี้ยยังไงนะครับเห็นบ่ ถ้าอยากเห็นผมมาผูกเป กดติดตามไปครับพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ โอเคครับ น่าลุ้นน่าค้นหา ดูแล้วมีเสน่ห์ดีครับที่นี่ ตื่นเต้นดี เห็นบ่ผลภาพผล เป็นป่าใหญ่นะครับ ซึ่งผมกับบ่เคยมาเที่ยวเดะนี่ คนขับรถผมจอดอยู่บนเห็นบ่ ฮอดถนนนะครับถึงถนนเลยพี่ ดูครับดู ดูครับ เห็นไหม นี่นะครับ เห็นบ่ป่า ซึ่งผมได้ มา ส่งปลานะครับ พอดีผมก็เลยขับรถผ่านมาเจอป่าตรงนี้ ผมก็เลย จอดรถไว้ข้างถนนนะครับ แล้วก็ผมก็ ลงมาหาทำเล เบิ่งว่าที่ป่านี่เป็นจั่งใดครับ หาสอดส่องเบิ่งก่อนครับ หาดึงเลเบิ่ง เฮ้ย ตกใจ โอ้ป่าบ้านเพิ่นคืออันนี้ดีแท้ พี่ๆครับ อันนี้อยู่ที่ ป่าบ้านอิหยังล่ะ ชื่อหมู่บ้านเพิ่น จำบ่ได้ครับ น่าจะเป็นบ้านศาลาบ่ คอยชมนะครับว่าผม จะ มาตรงนี้บ่ กำลังหมุนป่าอยู่ครับ อย่าลืมกดติดตามครับพี่ๆ ต้นเค็งต้นนี้คือเป็นตาผูกเปดีแท้ อาจจะเป็นหม้องคลองน้ำครับ แต่ว่าน้ำแห้งแล้วนะครับพี่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะครับ โอ้ป่าบ้านเพิ่นคือ น่าค้นหาดีแท้ เป็นตาหวาดเสียวดีแท้พี่ๆผูกเปนอนยามมื้อคืนเป็นตาแจ่มบ่ คัน พี่ๆอยากเห็นผมมาผูกเปอยากเบิ่งคลิปอยู่นี่ก็ กดติดตามไว้ครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม ผมจะ มา ทำคอนเทนต์ให้พี่ๆได้เบิ่งกันครับ เห็นบ่ เข้าท่าดีแท้ โอ้ สวยสวย คันท่ามากผมก็จะเข้าไปลึกๆพุ่นนะครับ ไปพุ่นตรงพุ่น นี่นะครับพื้นที่ป่า กะหม้องทางเลี้ยวนะครับ เป็นป่าใหญ่ครับ เป็นป่าใหญ่มาก เดี๋ยวขายปลาแล้ว ก็ จะลงพื้นที่นะครับ อย่าลืมกดติดตามครับ เราชมคลิปได้เลยครับ โอเค นี่ครับบรรยากาศ สองข้างทางครับ เป็นป่าหมดเลยนะครับพี่ๆท่านนี้ก็จะเป็นส้นนอกป่าแหละครับเพราะว่าเป็นทุ่งนาเป็นอย่างนี้ อยากเห็นบ่ครับอยากเห็นผมมาเฮ็ดคลิปอยู่นี่บ่ครับ อยากเห็นผมมาผูกเปพัก ข้างขึ้นอยู่ ป่านี่บ่พี่ๆ นี่ทางนี้ก็เป็นป่าอีกเด้นี่ อันนั้นก็จะเป็นป่าบ้านป่าโพนะครับอันนี้น่าจะเป็นป่าบ้านศาลาครับผมนี่ หูแล้วมาเลย นี่นะครับสองข้างทางเลย เข้าไปข้างในก็ น่าจะเป็นป่าลึกเติบลึกนะครับผมเป็นป่าใหญ่อยู่เด้นี่เป็นโคกใหญ่อยู่นะครับ อ้าว ผมก็รู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมพี่ เป็นป่าบ้านศาลานะครับ แต่ขนาดยังบ่ทันได้ถ่ายผมก็ยังตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นแล้วครับ รู้สึก มีพลังเลย ฝากกดติดตามไว้ครับ กดติดตามกระต่ายใหญ่ผมมาคอมเมนต์มาเลยครับเป็นเรื่องเสียวดี ย่ำขึ้นนี่ บริเวณบ้านแต่คลองนี่ จักสิเจอคนจักสิเจออีหยังเนี่ยแหละครับ ตอนกลางคืนนะเอ้ย ปิตะมวน ฝากกดติดตามด้วยครับพี่ๆโอเคไว้เจอกันครับ
ต้มยำปลาทูใส่ไก่วันนั้นอะไก่ที่เราทำ เหลือจากผัดมาม่า
เนี่ยก่อน
อันนี้ข้าวโพดกระเทย
คืออะไร
<laughs> อยู่หน้าตลาดนี่ตัวเล่าแล้วมาซื้อซอยเยเนี่ยล่ะ
เจ้าเขาบอกไปก่อน
ข้าวโพดกระเทย
เจ้าพ่อเทย
เนี่ย
กระเทย
ดูครับ
เป็นอย่าง
<laughs> บางทีละ นางบอกว่าไม่สวยแต่อร่อย
อย่า
<laughs>
มาแล้วครับ
อันนี้ผัดไข่ใส่แหนม อันนี้ไข่เจียว อันนี้ต้มยำปลาทูใส่ไข่
ลุย
มาลุยเลยค่ะ
มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อ เนาะแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย